เมียใหญ่เลยนะ
จ้า
บอกเมียใหญ่แล้วอุ้ยแต่อะไรเป็นเมียใหญ่อันนี้ก็ให้เป็นเมียใหญ่นะ
ให้เป็นเมียใหญ่
เขาจาน
อื้อตาตา
เย็นก่อนเด้อ
สตาร์ถึกใจสตาร์
มันมากเด้อเพชรจังเสีย
กินบ่ได้คำเดียว
ได้อยู่
กินบ่ได้บ่คือบ่สั่งมามา
ในรอบสองมื้อ
นอนอิ่มไหมนะ บอสมันนี่เขาสินอนหลายๆกว่า
อืม
ปกติ
วันด้าอะไร
เออวันด้าบอเออนึกว่านิต้า
วันหน้าวันหน้า สั่งก็ไข่
เคยมากินบ่อยู่
บ่เคย
ถ้าขายน้ำบิด
เรือทวีตคือกัน
ได้มาซื้อจากทะเลนำเรา
ซื้อแบบ ซื้อตอนอันนี้เราหาเงินมาซื้อกุ้งซื้อหมึกอันนี้
ให้เขาเจ้ากินก่อนนะทุกคนเนาะถ้าเจ้าอายคำใหญ่กะพอมันแซ่บ แม่ยังคือขึ้นเมื่อดนแท้ เขาเมาโลเท่าใดสี่สิบ
มาเอาโลหนึ่งเจ็ดสิบ
เออแพงไป
เอาหกสิบจ้าทอขึ้น
บอบอมืออื่นจะเอามืออื่นทำ โอ้ยน้ำมันนี่กะ รถเท่ากระติดได้นะทุกคนก็ Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องเจขาวเซโนเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมกะเฮาก็ติดรถได้นะทุกคนในไซเบิงเนี่ย เฮาก็ติดรถได้ เพราะว่าบ่ได้สตาร์ทรถสองมื้อเลย ติดรถเพราะว่าตอนนี้กำลังสีออกไป หับนิตากับวันดากับซุปเปอร์สตาร์ว่า <laughs> กับบิ๊กใหญ่นะทุกคน แล้วก็สิพากันไปเดินตลาดซื้อของมากินแรงเพราะว่ามื้ออื่นเจ๊ขาวก็สิได้กลับบ้านแล้วนะทุกคนเนาะว่าเจ๊ขาวกลับกับไผ รอติดตามเบิ่งตอนนี้ก็นี่ออกมาแล้ว แม่นยังอะนะ อัลโลด นะตอนนี้เจ๊ขาวก็สมอดรถเลยสิออกไปทางนอกนะไปหับนิต้าวันด้าแล้วก็ไปตลาดนะว่าเจ๊ขาวซื้อยังเป็นของฝากของต้อนก่อนกลับบ้านไปดูกันเนาะทุกคนนะ ปิดรถก่อน กากล้อง GoPro กาขอขอบใจเอ้ยวันนี้นะแล้วก็เอ้ยสุดนะที่ให้เจ๊ขาวได้ใช้กล้อง GoPro ดีๆนำข้าเจ้านะทุกคน จักหน่อยเจ๊ขาวกะซีนั่นแหละ มอดรถก่อน ปัดเดือนกับสะฝนกับเฮากับกลับที่นี่บอกเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่อยู่ว่าพร้อมกัน
ทาง
เป็นหยัง
ถ้าคืออัน
ทางเปื้อนนั่นฝนตกแล้วทางเปื้อนนะทุกคน
ปี ตั้งอยู่กับมุนคือเก่า เพราะมันดี
มันต้องอันนั้นอันนั้นสมมติจะล่างรถก็คือเก่าแหละ นะตตลาดเขาเอิ้นตลาดยังเกาะตลาดดาวเฮืองเนาะเขาสิไปมัน สิซื้อปลาส้ม ไปฝากบ้านนำ เออพูดคือเห็นคำซีเพิ่นว่าอยากให้กิปลาส้มให้ไม่เฒ่าเพิ่นให้ย่าเพิ่นบ่ เพิ่นคือว่าอันนั้นเนาะ หรือว่าให้ลูกไผ่เพิ่นบ่เพิ่นสิไปไทยบอกว่าจังใด เราเห็นคำซีว่าสิไปไทย
แล้วเมื่อเกี่ยวเขา
เออ
เป็นคำซี
ตอนนี้เรากลับมาหอดตลาดดาวเฮืองเลยนะทุกคนแต่เรายังไม่ลงไป นี่ทุกคนให้ดูบรรยากาศนครปากเซแวบมันนี่กันนิต้า นะไป
สบายดีสบีได
สบายดีส้บีดา
Hi was things birthday tonight.
บอดีๆบอดีๆจังไหนลิ้นสิพันกันเด้ รถกันหลายๆนะทุกคน
ญาติเป็น
ยามแรง
เซเว่นนี่ใหญ่
ยังทำอยู่ได้
ใหญ่ใช่ปะ ซ้ำอยู่ไทยมาตรฐานเขาจะซ้ำกันเขาว่า มีเซลมีโชว์นี่ตลาดนี่แหละเฮาสิลงไปไปเดินนะทุกคนมันมีตลาดตอนเช้าตลาดตอนแลงคันมีโอกาสนะมื้ออื่นเจ๊ขาวสิมาเดินตลาดตอนเช้าให้เบิ่งว่ามีขายหยังแน่
เพราะยังสิขี่รถอีกก็ประมาณได้แหละแปดโมง
ฮะจังได
หิวน้ำอยากกินน้ำ
ฮะ แยกได้ยัง
อยากกินน้ำ
น้ำข้างนอกน้ำอยู่ไส
อยากหิวน้ำ
เออน้ำยังเป๊ปซี่
ฮะ
เป๊ปซี่บ่ ไป พอจะเฮ็ดยังอ้าวลืมลูกเขาไปเดินไปซื้ออันนั้นก่อน เขาจะขายเฮ็ดหยังนะ เฮ็ดโบดเขาเอิ้นเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดบด
เฮ็ดโบดขายจังไดนี่
แกง
เออโลเซนหนึ่งเป็นตาแซ่บนะ
เออแซ่บเฮ็ดมาเก็บมาใหม่
มันอ่อนดีได้ค่ะ
เฮ็ดมาใหม่ๆนี่เนาะ จังหน่อยเขาจังมาปะ
เฮ็ดธรรมชาติ
ธรรมชาติคนว่าเนาะ เออจังหน่อยมาจังหน่อยมาไปโดย โดยโดย ซื้อน้ำก่อน เอาน้ำได้เอา อาหารนี่กัน เอาอย่าง เออ ดิเปา มันได้เอาบ่ เอาน้ำอย่างเอาบ่ สามแม่ลูกพันนะจูงกัน เอาไหมแพนด้าอ่ะแพนด้าไปอ้าวเพิ่นอยากยกกันนั่นบ่คนกันเลิกคนข้ามหรือคนบ่อยากหลายบันไดเนาะอ่ะเพิ่นก็ไปทอนไกลแท้
ตอนนี้
นี่เขาบอกอันเขี้ยวหมากนี่นี่บัดที่จะข่าวที่เราคุดเขี้ยวหมากเขาอยู่กับนะฮะบ่บ่ได้แค่แค่บ่ดีแค่บ่ดี
หนังโหลดหันมันบ่พอใจ
เออ กะยาให้เพิ่นแป๊บนึงอ่ะย่างก้อนก็ได้ย่างก้อนขอรอเงินทอนก่อนอ่ะว่าวแบบว่าฮะผสมเอาตัวใหญ่ใดคันตัวน้อยบอลน่ะตัวใหญ่โลเท่าใดนี่เออคนขายไปใส่ฮะโลเจ็ดสิบอ้าวคือมาขึ้นก็ห้าสิบแล้วก็หกสิบมาขึ้นเจ็ดสิบเลยฮะ
แต่ขายให้จะได้จะโลเจ็ดสิบ
เอา
ตัวใหญ่กับราคา
บัตรตัวน้อยอันนี้เด้ตัวนี้เด้
สิบนะนะ
หกสิบ
เออเอาตัวน้อยตัวใหญ่ไปนางขาย
บรุษอีกบ่
ลูกก็ได้ได้
สิซื้อหลายโลเติบใดไม่ได้ซื้อโลเดียวใดเอาจังใดรุดให้บ่
สิรุดจังใดเนาะเจ้าของมันก็อยู่ซ้ำหก
อ่ะเจ้าของบ่อยู่แล้วก็ไปก่อนก็ซะ
ว่าจะมาเข้ามา
จังหน่อยมา
ซ้ำหกสิบนี่เขาขายจะได้อยู่โลเหยียบเจ้า
โอ้จังหน่อยมาก็ซะเขาเจ้าของบ่อยู่
สบายดี
สบายดีมาแต่ <laughs>
ใส่อันนั้นเจ้าเด้
อันน่ะเพิ่นเนี่ยนะเข้าเบ้าแล้ว
เอฟซี แล้วนี่เด้อฮะ
โอ้ครับเพิ่นเข้าเบ้า
ก็คือว่าเขาเบ้า
อ่าย่ำฝนเนี่ยเพิ่นเข้าเบ้าเด้เพราะว่าคันย่ำบ่ฝนแล้วเพิ่นมันนะแม่นเด้อเด้อมาซื้อของเด้ออยู่ดีมีแฮงอ๋อเด้อเด้อ
บ่ได้เมื่อสวรรค์ดนเหรอเด้
อ๋อ
เมื่อสิไปแวะอุดหนุนปิ้งไก่
โดยโดยโดยขอบใจขอบใจ
นอนนี่พอ
ฮะ
ป้าเด้อทางปีไม่ได้โตบักใหญ่
อืม เอายังอยู่ <laughs> พี่บ่
แล้ว
เบิ่งหาจักสิกินหยังมื้อนี้จักสิกินหยังเลาะเบิ่งก่อนนะอืมโอ้มื้อนี้ปลางามแท้
ปลางาม
ตำบักถั่วบ่บิ๊กตำบักถั่วบ่บักถั่ว <laughs> นี่บักถั่วไห้มันจะแซ่บนะ
ไม่ไม่
เออ
นี่บ่
ก็คือครับจะสิกินหยังวะเอาปลาส้ม
ว่าไงซื้อสิ้นดาด
เออเอาแต่ปลาส้มก็สักกับตำบ่บักถั่วฮะ
บ่แล้ว ไปตำไปตำ
เออตำก็เอาเดี๋ยวจะค่อยไปซื้อก่อน อืม คนขายแบบอาหารสดอาหารอย่างเลยสุด
นกไข่เอียนเด้อ
ว่า
ยังหรอบ่
ผัก ยังอยู่ปะคิดประกาศ
ชอบ
ผักบัวทงเท่าไหร่ อันนี้ทงเท่าไหร่นี่ฮะ
กงซีบนะบ่
อ่ะซื้อในคนคง ซื้อของทงได้ปะ
เธอครึ่งองนี่สิบพัน
ฮะ เอาหัวงามๆบ่ได้บ่
งามนี่ดิใหม่ๆโดดโด
งามเลยบ่ งามคือคนขายเครื่องทงบ่ได้บ่
โอ้คนขายบ่อยากปานใด <laughs> ขอบใจ
ถ้าอยากซื้อเครื่องทงนะ เอามาขวดหน่อยก็ เดนถั่วเห็นแล้ว ลูกถั่วนี่มัดเท่าใดนี่
ตัวบ่ลามันละชิบนะ
บวบบ่แซ่บนะ
บ่บัวเนี่ยขายของคน
บวบเน่า
ตำเนาะล่ะ
ฮะ
ตำบักเล่นน้อยเด้อตำเด้อ
โอ้ยขอบใจขอบใจโอ้
ถ้ามีบักขามแถมบักขามแหนะ
โอ้ยคือมาใจดีแท้
ขาม ขามดิบตำใส่แซ่บ
ลดราคายังลดอีกเนาะ
แม่นแม่นใจหลายๆเด้อ
อ่ะก็จะซื้อผักบัวอีกเนี่ยมัดหนึ่งมัดเท่าไหร่
บัวเฮามัดสิบลูก
มัดสิบพันเอามัดหนึ่งอ่ะ
มาโลดมาเสิร์ฟห้ามมีขายแถมพร้อมเด้อ
ขายถูกบ่แถมพร้อมบ่โอเค
แม่น
ประเภทนั้นเนี่ยเขาซื้อหาพันแต่บ่เอาอยากไหมเอาหาพัน
เพชร ได้ได้
ได้ยังแล
โอ้ยได้ยัน
มัน
มันลงเงินถึงมือ
ลงเงินถึงมือกันเลยมันนะทอนหาพัน โอ้ยลูก ยูเซโน่กับยังคอมันนี่ก็คอเนาะ
แม่นขอบใจ น้ำลูกหลาย
ลูกหลายเนี่ยเนาะไม่ได้ผลิตไว้นะฮะ ถ้าผลิตไว้จะซ้ำใด นี่ อ่าปลาตองเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่าง ฮะ ปลาเอิญเออ ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ <laughs> ว่า ซื้อผสมและเห็ดยังไง
บ่ฮู้
ก็ถือไว้ก่อน พอยังอยู่
นะจะเอาให้เจ้าที่
มีแล้วมีอยู่
คอยสิซื้อนะ
คอยซื้อปลาเท่านั้นผสม
พริกหนึ่งคืออะไรเนี่ย ฮะ
เออ น้ำกระบีบออกมันเสด็จมันจะเสียหน้า
บ่บ่จะบีบเองจะซ้าย
เพียง บ่ยังอยู่ยังอยู่
จะว่าเสด็จ จะบีบเองจะซ้ายของไปบีบบาบ
เออ อันเฮ็ดให้มันงามๆแน่สิเอาเมื่อไกลแน่สิเอากินนี่แน่
นี่งามแล้ว
เออ บ่บ่ได้ประจานดอกว่าหยอกซื่อๆมันเป็นหรอบ่ฮะ
เป็น
เออ
ตัวนี้สมบ่ทันจัดเป็นไหน
มันทอดมันก็สิแซ่บบ่เลย
แซ่บแซ่บ
เอาตัวใหญ่แหละเออสามโลปลาอันเดียวกันบ่
ปานเดียวกันปลาตำ
อืม ประมาณแปดขีดหนึ่งฮะ
เต็มโดดนะจะไป
เออเด้อทุกคนก็ไปสิไปนั่นเด้อให้คอยขึ้นรูปเลยระวังเลยเด้อ นี่เบิ่งนะ <laughs> อืม แยกแยกแยกต้นต้นนี้ทงหนึ่งเด้อ คอยให้เจ้าแล้วกินนี่ยูฮันเด สี่โลไหมค่ะบอกว่า สองแสนสี่หกสี่สองสี่ แม่ยังคือขึ้นเมื่อดนแท้ ข้าวเหมาโลเท่าไรสี่สิบ
มาเอาโลหนึ่งเจ็ดสิบ
เออแพงไป
เอาหกสิบจ้าทอทึด
บอบอมืออื่นจังเอามืออื่นเฮาเมื่อ
บ่เอาซอยคนนี้โลหนึ่ง
มือพวกเฮาเมื่อกินมืออื่นพวกเฮาที่ซื้อลายโลอยู่
นี่เขามามันธรรมชาติ
คันจะเฮาสิลงตลาดเช้าคันจะเจอเฮากันได้ขาย
สิเอิญใส่เด้อหกสี่สามสี่
เออ ทอนแปดสิบ หกสิบไปแล้ว
ทอนหกสิบโอ้ยบอกให้คอยงง
เออสิทอนแปดสิบจังได้
ให้ค่ะ
มื้อนี้มาเทียงกับแม่ค้าเนาะ
ไอ้ง่วงนะลูกค่ะ
เออ
ขอบใจขอบใจ
ไปแล้วขอบใจขอบใจ
ได้คือกัน
ก็ได้นะทุกคน
นั่งเมคงนั่นนี่นะ
จักสิซื้อยังอีกซื้อมักทั่ว มักเล่นนะก็มีแหละมักนาวเนี่ย บ่ซื้อมักนาวก็มักเล่นห้าพันได้บ่เหลือเงินห้าพัน พกเพชรทำมีแล้วมักเล่นกับมักนาว ซื้อมาตำมือแรง เออผักบัวเราก็มีนะ
เด้หัวบัวค่ะ
เขาซื้อแล้วเขาลืม เขานึกว่าเขาจะออกมาทางนี้ขอโทษขอโทษ คนก็เริ่มลายอยู่นะตอนแรง มื่นสิพามาเบิ่งตลาดเศร้ามาแล้วก็มักนาวสองหน่วย เอาสองหน่วยก็พออ่ะ พอแล้วเอาตำเธอเดียวหนึ่ง
ตื่มให้น้ำ
แม่ค้าใจดีใจดีนะ
ใจ
สิบพันบะจะเอาเลยบะเออ
หาพันนะนี่หาพัน
นึกว่าเอาสิบพันเลย
บ่บ่ทันเห็นเงินสิมาตีมันปะนี่นี่ติ
เออ อ๋อเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เขาจะสุวรรณกัญญาเขาสิขาย
ก็ได้บนหลายนะทุกคน ไป ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิไปไสต่อ ตอนนี้เฮาก็มากินตำห่านแซ่บของเจดอนเนาะ
บ่ลองลอง
มาลองยังไม่ได้คิดจะเคือใช่ปะเออ นึกถึงอะไรแคมเบ้เด้เอาอีเบ้เด้ เอาคนขึ้นบนลง คนมาหลายเลยเนี่ย ตั้งไว้ก่อน ไม่อย่าง เนื้อเขาไปเบิ่งทางหน้าบ่ เจ้าของห้างเจ้าของห้างนั่นน่ะได้
เฮ้ยเมียน
นะเจ้าลูกในห้องดังเนี่ยบ่ธรรมดาได้ลูกในห้องดังเนี่ย
โอ้ยได้เอ้ยยันลีลาเลย
เป๊ะ
อาเจ้าขโมยมานั่งใกล้ผู้ใกล้เมียเจ้ามาเมียเสียห้าอีกแล้วฮะ
เป๊ะเพิ่มมัน
โอ้ย ขนาดนั่งกันยังห่างข่อยว่าซ้ำ
แล้วไหนตะบูวะ เซิร์มันเดะ
จะสิสั่งตำยัง
ฮ่าฮ่าฮ่าผมชี้งู
สั่งตำยัง
ตำซุปใส่ทะเล
ป๊อดดู
อุ้ยเห็นเด็ดอ่ะ
หอยนางรมมาแล้ว
เสียเว้ย
เป็นไงแซ่บอ่ะ
กินแล้วบ่แหละ
ฮะ
บอกแม่อ่ะไข่ดาด
จะบอกเขาเอาไข่ด้านเขาไปเอาแม่อันนี้ให้แม่เจ้าตัวนี้ฮะ
บ่ข้อยบ่กินคือกันอันนั้น
เอาใส่ เออเอาเอา
ไอ้ฮอนด้าอันนี้
บอโตมัน
อันยังไข่ดาด
บอแม่นโตมันเนี่ยเคยมากินไข่ด้าน
ตัวอย่างเพียงบ่กิน
เออ
หัวเขามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ <coughs> ทับไปไหนเนี่ยจะเอาไข่อันนั้นออกฮะ ตัวใด
ไข่ด้านก็บ่มีครับ
บ่มีปะ
จำนี่
บ่มีกับบ่กิน ได้ลองอีกหน่อยหนึ่งอยู่ใส่เลยนี่อ่ะ
บ่ปีกวะ เบ๊ะ เบ๊ะ
หาเจ้าตาน่ากินเขาบอกเลย
อาตาจะเอาก่อนไหน
อิหยัง
เอาไข่ด้านเดี๋ยวคอยจะกินไข่อื่น จะแซ่บเลยเนาะ
อืมแซ่บ
ยำหอยนางรมซีมและจังหวัดแซ่บ
แซ่บ
เหม็นมากเลย
เอาเบิดอ่ะมัน
จำครับ
ฮะ
ตาให้มันกินนะ
สมคำตาลือ
ชมคำสาลือเพราะว่า เพิ่นอยากเลยเพิ่นเห็นแบบเพิ่นอยากอยากเพิ่นทำมันนี่นะ
เขาเอาลง ติ๊กต็อก
เออถ่ายลง ติ๊กต็อก เหรอ
ไม่กินไข่
นี่ทุกคน
เปลือง เอาอีกบ่
เบิดอยู่
มันจะเอาไข่เจ๊ขาว
ถ้ามีใบกระถินได้ครับนะ
อืมมายังกัน
บ่ต้องกินกับใบกระถินครับ ขนาดของยังไม่มาคม ที่อิ่มเลย จากของห้าน ซื้อยังก็ จังมารอบหน้าจังเอิญถือ
ซื้อแพง
สะแพงว้ายซื้อกับซื้อแพงเนาะ อืมทุกคน
แซ่บบ่
นึกสภาพเนาะเจ๊ขาวเจ็บท้อง <laughs> จะแซ่บจะแซ่บจำทะเล
เพชรเลย จะบอกเพชรเลย
บ๊อบเป็นบักเล่นเดมมวนน่ะนะตำแบบครบทุกอย่างเนาะมันมีแปดสิบพันแสนหนึ่งแสนสามแสนห้าแสนห้าคือครบทุกอย่าง
หอยนางรม
ให้เบิ่งทุกคน แมงสืบไม่จ้า
ฮะ
แมงสืบนี่ มีของหลายๆนี่
ว้าย
เพชร
มันแถมมายังก็ ต้มเลือด
มา
อันนี้
เบิดเลย
จะกิน
ก็แซ่บเลยทุกคนเจ๊ขาวกินก็ถือว่าโอเคอยู่
จะกินให้ดูนะคะ
บ่คันหวานกว่านี้ให้สิขักเนาะ
นี่
อืม แซ่บอะ
ยัง
อ่ะอ่ะเข้า แซ่บอะเป็นไง เป็นไง
อืม
ใครอยากวะ
แซ่บ เหมือมาอีก
เพชรไปปะ
เป็ดอยู่ เมื่อไหร่มาอีกบ่
อืม
ส่วนเลยเด้อ
โอเคมานำกันหั่นแหละ
<laughs> อืม นี่คำที่สองทุกคนรอรอเป้ากับลิงอยู่
เงี้ยนี่
นะ ป้า สำคัญเลยเนาะ มวยฟ้าแฝดป่ะ สองคนน่ะ นี่ทุกคน ไง นี่ไงขึ้นตำเบิ่ง
ไอดี ยา
ทุกคน
โดดใส่ไปแล้วฮะ
อืมก็แซ่บอยู่ได้ เนาะน้ำปลาแดกเขานัวๆเนาะ
อืม ก็มันกินอยู่นี่ลายเด้
แสนห้าจุบหลายนี่แหละ
บอกคนกิน
อ๋อ
ลายทุกมื้อ
บาย
นะ
เก็บเลยโอ้
สั่งบ่เป็นเด้
เพชร
ฮะ
เขาอยากเขากินเพชรเขายังว่าเพชร
สั่งบ่เป็น
แสดงว่าขั้นเพชรเนี่ยให้สิแบบนะ คนหลายด้วยทุกคน
แม่แม่อามาเปซี่
มันมีแบบนั้นบอลจอดรถสะดวกสบายเดี๋ยว คนก็เลยหลาย
เออ
อ่าน้ำอันนี้ยังบ่มาใช่ปะ น้ำลำไย คนสวย น้ำลำไยยังบ่ได้ปะ
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
สั่งน้ำลำไย
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
จอกหนึ่ง
เบ๊ะอะ
ครับ สาวธนาคารหมดเนี่ยไหนวะ
จับเกี่ยเนี่ยจ้ะ
ธนาคารเนี่ย อืม เขาจะเลิกงานมากินเนาะ
อ่า
เพชร
ต้องกินเผ็ดบ่เป็น
กำลังมาเอาตังค์มานั่งเองโลด
โอ้ยกล่องไหม
เออกล้องใหม่ได้ ป้าตำลูกสิ้นนะ
กระป๋อง
สับแพง
เอาไปเลยก็ได้นี่เอาไปเลยก็ได้
จานเท่าใดนะฮะ
แม่เอาอันนี้ออกเลย
สามสิบห้า
คือให้คัดดอกลายแท้คือบอลลูกสิ้นลายเปลี่ยนเลยบ่
อ่ะ
เออเอาป้องลุมก็ได้
เอาไปให้ไหน
ตรงหนุ่มบ่
ป้องลุมเลย
โอเค
อันนี้เอาในใส่อันอันนั้นมดแล้วหอยนางรมฮะ อยู่ใส่
นี่
เอา
ยังยังเอามาคืน
เอามานะเม
ยังอยู่ได้สลิง
หอยนางรมฮะอยู่
บอก
อ๋อตัวพี่
ใส่
บอกหอยตัวนั้นเอามาคืนหอย
เอาคืนได้หอยนางรมยังกินอยู่เอาไหมเอามาพี่ เอาไหม
นี่เด้มานั่งดิ
จะมานั่งพี่
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์สบายดีเด้อแป๊บหนึ่งยังบ่ว่างแป๊บหนึ่ง
ตายับเนี่ยตา
สบายดี
จะเป็นงามดีเนาะกล่องใหม่
ต้องไม่เด้ ล่างแล้วล่างแล้วเมื่อวานหนึ่ง
ได้ยินว่าเจ้ขาวสิเอา iPhone สิบห้าให้ข้อย
แม่นบ่
เพราะเพิ่นบ่ใช้แล้วเด้ iPhone สิบสี่ สิบห้าเพิ่นน่ะ
ให้ว้าว แม่นบ่
เจ้าหั้นแหล้วเว้าตอนนั้นตอนนั้นนั่งกินเบียร์นำกันหั้นเด้
บ่ฮะเขาต้องไปว่าอย่าบอกลิงแม่แต่ว่าให้ลิงฟังเขาก็บ่ให้แล้ววันนี้ฮะ
บ่ก็ใช้นำกัน
โอ้ย
บ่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 ต้องรอคอยโดนยุ้มหัวให้ได้
โอ้ยบ่
บ่ยุ่มดอกจะให้มาโลดเลาสิขอบใจ
เพราะว่าคัน
อืม
เจ้าซ้ำ
ถ้าสมมุติว่าให้ก็สิให้เป็นเมียใหญ่เลยอะนะ
จ้า
บ่เมียใหญ่แล้วอุ้ยแต่ละเป็นเมียใหญ่อันนี้ก็ให้เป็นเมียใหญ่นะ
เอาบ่เขาจับ แมน
ให้เป็นเมียใหญ่
เขาจาน
อุ้ยตาตา
เย็นก่อนเด้อ
สตาร์ถึกใจสตาร์
เพิ่นมักเด้อเพชรจังซี้
กินไม่ได้คำเดียว
ได้อยู่
กินบ่ได้บ่คือบ่สั่งมาใหม่
บ่มากบ่อยากมันเลย
เยอะ
แต่ตำเองอ่ะ
งามเนาะ
เฮ็ดแห้งบ่
งามเนาะกล่องใหม่
ห่อ ห่อห่อห่อปลา
แซ่บบ่เอื้อย อืม คือสิแซ่บเนาะ
ลูกชิ้นเขาเจ้าแซ่บเนาะ
เพิ่นบ่เว้าบ่ว่านำเนาะ
ว้าว ขอจานแน่เด้อสอง
แต่ลูกชิ้นเนื้อนี่แหละ
บ่แม่นเขาจะลูกชิ้นนั่น
อู้วันดาเรากินขนาด
มันก็เออนะ
เขาจะเอาแป้งนุ่มๆนะ
แซ่บบ่วันนา
เนี่ยทุกคนลูกชิ้น
จะได้จานอย่างก็
แซ่
แป้ง
เออ
บบ่
นุ่มๆ
กินขนาดเว้ย
อืม
จากไม่อยู่เพื่อนอย่าขึ้นไปซื้อมา
เพิ่นจะได้รถเลยวะจะได้รถบ่ได้
อยากที
เออจะขี่อ่ะ
อืม เออขนาดจะซื้อแบบนี้เนาะให้เรา
ว่า เอาบ่ เอาบ่
ใจใช้เขาขาย
มือบอกเลขเขาแม่มือแรงนี่
อืม
อยู่สวรรค์ที่กระสอบขาย
แมน
นอนนอนเป็นอย่างไรนอน
สามล้านไป
คือขอส่งคลิปเด้อทุกคน
อิ่มนี่ ในรอบจากเดือน
แล้วจานเองเด้อ
ในรอบสองมื้อ
นอนอิ่มไหมนะ
เออซื้อให้
บอสมันนี่เขาสินอนหลายๆกว่า
อืม
ปกติเขานอนแบบนั้นนะ
ครับ
ให้จะเอาเอง
มื้อวานนี่ข้อยบ่ได้นอนข้อยบ่ได้นอนหมดมื้อเลย
แปดโมงเช้า วิลเลยสวะอาม่าอะไรเฮ็ดเนี่ย
เอามื้อก่อนนี้เราไลฟ์แล้วก็เมือนอนแต่สองชั่วโมงแล้วตื่นขึ้นมาไปส่งให้สุดหั้นเด้
เออ เออ อ๋อ
ที่นอนสองชั่วโมงจักมื้อของว่ะสามสี่มื้อนอนมื้อละสองชั่วโมงสองชั่วโมงเมื่อคืนนี่นอกไปสิบเอ็ดโมง
ลุกลุกขึ้นมาเอ้าไปใส่เมิด ลุกมาคอยหิวข้าวแต่คอยหาของกินเด้
ตอนนี้เราพวกหนูสิมาแซทหาเรื่องในกลุ่มบไว้เว้ย
เออ
คอยหาของกินขอกมากินผู้เดียวแล้วคอยกับอิ่มแล้วเขานอนต่อ สวยนะ อืมซุปเปอร์โมเดลท่านหนึ่ง
ประหยัดเนาะ
เปิดโมบาย
โอ้ย
โอ้ย
นะถ้ามีรานะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไปไปนะไปเที่ยวกับแฟนบอกว่าสิไปส่งแล้วก็สีอันนั้นก็สิกลับมาหาบิ๊กแบบสินะคนเรานะ
แม่กันแม่
อืม
แฟนงามเด้ เฝ้าจ้า ไม่ยอดถึง เฝ้าแล้วก็ห่วง
เหงาเหงาอยู่เนาะ
เออถ้ามิดบอกว่าวายมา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  มามาเฝ้าแทนเนี่ยเด้อ
อันนั้นแฟนไหน
บ่ไม่เห็นให้ถวายมาเด้บัตรสุดท้าย
แบบนี้ก็มีเนาะ
อะไรแบบนี้ก็มีเนาะ
นะ อืม บัตรสุดท้ายได้ก็
กูเลยถ่ายโอเคโอเคจังหน่อย
ให้ม่วนเนาะ <laughs> ได้อยู่สิ
ซิงอยู่เลยอีก
<laughs> จริงอยู่เลย
เด็ดอีกมวนว้าวอีกนะ
ม่วนกว่า
บ่หอยบ่นั่งสับตอนสุดท้าย
บอกฮะบอกติดต่อผู้บ่าวเด็กเสิร์ฟให้คนหนึ่งกับบอกติดต่อฮะมีผู้หนึ่งไปแต่กิน
สลากกับมวน
เอาลูกชิ้นมาละ
คืออะไรอะแล้วกินฮอทดอก
เอาแถว
เอาแต่ลูกซีนอันนี้นะเอาแต่อันนี้ลูกซีนนี่แซ่บๆเลย
กินไข่ไว้สามหน่วยมาจ้ะ
บ่
อืม
ถ่ายหน่วยเดียวกระแบ่ง
ไข่เหลืองเขาแก้เอาให้มันเบิด
บ่มันก็มีอันนั้นเด็กกะกะโตเป็น
ก็อ่านไปเหลือกให้ลูกมากินเลยเด้
วันด้าอะไร
เออวันด้าบ่เออนึกว่านิต้า
อ๋อวันหน้าวันหน้า ไปสั่งก็ไข่
เคยมากินบ่อยู่
บ่เคย
ห้าสามบิด
เรือทวีคือกัน
ได้มาสื่อจากทะเลครับเรา
ซื้อแต่ ซื้อตอนอันนี้เราหาเงินมาซื้อกุ้งซื้อหมึกอันนี้
ให้เขาเจ้ากินก่อนนะทุกคนเนาะถ้าเจ้าอายคำใหญ่กะพอมันแซ่บ มาอีแล้วมาอีแล้วนี่ ลูกซีนลูกซีนลูกลูกซีนดูสิดูสิลูกสาวบอกลูกซีสิลูกซีลูกซีน่ากินบออิ่มแล้วสาว อิ่มแล้ว
จ้ะน้องค่ะ
ได้อยู่ ห่านคนคนละมาตลอดเนาะ ใครใครบอกกินไข่ด้านนะขอเด้อขอบ่อยากกินไข่นะ
เพราะฉะนั้น
อยากกินไข่ด้านเพราะว่าที่ใดฮะ
ทีม ทีมได้ค่ะ
พิมพ์ยัง
เจ๊ขาวแบบว่าคอยกินอันนั้นไข่แต่ละเทื่อ
พิมพ์ใช่ป่ะคอยพันมากไข่ด้านอันอื่นถามว่าไข่ลูกตัวลูกน้อยกินอยู่
แต่ว่าไข่ด่านแสบกว่าเนาะ
อืมมันก็แบบว่ามักกินน้อยนี่มัน เงียบเงียบเงียบ ตาอุ้ยอุ้ย มันแล้วนี่จ้าบอกว่าไอ้บ้านนี่จ้า ดาราสาวท่านหนึ่งเนาะตื่นยังตื่นแล้วแต่เสียงหันอยู่ในเอ็มดอก
เสียงหันแหบอยู่
บอเสียงหันอยู่ในมันนอนอยู่
อืม
ตื่นแล้วเพิ่นว่าแต่เขา
ค่ะ
อ่าสามแสนเก้าสิบสามมาดาม
ไอ้
เอาคุณนั่นบ่เอาเราไม่ได้กินได้
อืม บอให้เราจ่าย
เออ เราไม่ได้กินได้ เรากินสองคำหนึ่ง
เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งจ้า
เอาใช้ว่ามาเลยลดเปอร์เซ็นต์บ่ได้ลดซะบ่ เขาว่าลดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่
สีเราว่าโลดให้
เจ๊แพงเจ๊แพงบอกว่าลดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อพี่คิดว่ามันผิดกันเลย
เออเพิ่นว่า บ่หยอกซื่อๆเพิ่นบ่ได้ว่าดอกเขาว่าหยอกซื่อๆได้ไปหั่นน่ะ
เอาอยู่ไหม
ตัวสามตัวสาม
เมื่อนี้นะป้าบิ๊กเลี้ยงส่งเจ๊ขาวพอเจ๊ขาวสิเดเมื่อมื้ออื่นยังบ่ได้เสียกันซ้ำ
เมียใหญ่สิเมีย
เมียใหญ่เมียน้อย เมียน้อยเด้
อะไรก็
สามแสนเก้าสิบสามสภาพสามแสนเก้าสิบ
เออสองแสนห้าบ่ได้บ่ <laughs> แซ่บบ่สาว
ได้อยู่
ได้เยอะนะทุกคนนะเขากินทั้งหมดกะรวมทั้งหมดสามแสนเก้าสิบสามนะแม่นบ่เออก็มีหลายอย่างเนี่ยปะกลับบ้านจ้าบัดนี้
Let's go ปะ
แล้วไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ นิต้านิต้า ตอนนี้ฮะก็มาฮอดเฮือนนะทุกคน นี่บอโตคุณโกสุริโยบันทากลับมาแล้ว
สบายดีทุกคน
โอ้
เออมันคือบ่เห็นข่อย โอ้มันไกลหลายบ่มันใส่คูณยังนี่
บ่เห็นยัง
มันคือไกลแท้
กระบอกไก่คุณหนึ่งเด้ กระบอกไก่ก็ได้อยู่นี่เด้
คือว่าไกลกัน คือว่าไกลไกล
ได้อยู่ได้อยู่นะทุกคนนะเพราะว่า มือใหม่นะทุกคนเพราะว่าเป็นคลิปทำอิฐที่ใส่กล้อง GoPro นะทุกคนนะการลองพิลองคอมเมนต์เข้ามาว่าเจ๊ขาวถ่ายโอเคบ่หรือว่าจังใดเพราะว่าถามว่าไฟมันก็มืดมืดหน่อยหนึ่งแหละเพราะว่า
เจอกันมาทางพี่ตี้
นะมาทาง
ปินปินจังซี่เออจังซี่นี่แจ้งเออ
เป็นแบบสิบะเออ แบบสิบะ
บ่เอาไฟจังซี่นะนี่เอาไฟไปจังซี่
ไฟจังได
นี่เด้เออ บ่นี่เออจังซี่นี่แจ้งนี่
อ๋อแจ้งไปสิเนาะ
ไฟมันสะท้อนมันจังซี่เสียดายจ้ะ
เพราะว่าเจ๊ขาวกับเฮาก็ถ่ายคลิปทำอิฐที่ใส่กล้อง GoPro นะจังไดก็คอมเมนต์ติเตียนเข้ามาได้เนาะคันว่าได้เจ๊ขาวก็สิพัฒนาเรื่อยๆแต่การเอาออกเอาเข้าก็ยังบ่ฮู้
หืม มันชวนกู
ยังบ่ฮู้ซ้ำยังให้บิ๊กใหญ่สอนจังหน่อยให้เบาโตสอนเอาออกนะทุกคนนะ
จ้าจ้าจ้า
คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนนะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ในเด้อ
ขอลาไปก่อนเด้
ที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาน้ำแน่เป็นกำลังใจนะบ๊ายบายสบายดี
อ